สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง Mimoher มาเกรียน 4v4 แรงดีกว่า
ด่าเบิดเลยล่ะ เด็กได้เห็นได้ดีแฮงบ่
เอ้ยอย่าด่าตีกูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะฮะ
อะไรวะแม่งพูดอะไรกันวะ
ดีไปขึ้น
พูดอะไรกันวะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แล้วคีย์บอร์ดกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี้ยแม่งเดินไม่ไปเลย
แม่
ไม่ได้เลย
โอ้แล้วแม่งแป้นพิมพ์กูอะไรมาเป็นอย่างนี้มันเลย มันติดนี่เดียว แม่งกูจะตายอีเวน ไอ้หมาเย็ดไม่
อ้อมหลังใช่ไหม Nope. ขึ้นไปเนาะบัด ยาก็เบิด
อย่าซบผม
ของขาย
อย่าอยู่ที่ซบผม
โอ้ไกลโพดครับ
ดักวงเลยมันอยู่ที่บ้าน
ออกมาดู
ใกล้โรงพยาบาลอ่ะ นั่นแหละ1 2 3วิ่งเอายิง เอ๊ะโดดจุกไปดิเอ๊ะ เอ๊ะ จุกไปดิ ตายบ้านตายบ้าน เอ๊ะเข้าบ้านแล้ว
พ่อมึงตายไอ้เวน กูตาย
เรียบร้อย จุกโนหนึ่งว่ะ
เอ้ามันก็เหลือคนเดียว กูบ่ยอมเว้ย ทอมสันกูบ่ได้ มึงเจอกู เลยทอมสันแล้วมึงเจอกูตาหน้า
ตาหน้าทำไมอะตานี้ดิ
นั่งทำอุปกรณ์
โอ้โหตานี้ไม่ ได้จับทอมสันมันไม่
อ๋อ เอ้ยตัวตึงเล่นปืนอะไรมันต้องโหดดี เอ้ย สายหนึ่ง
ส่วนมาก เล่นแต่ทอมสันอย่างเดียวเลย ปืนอื่นไม่แตะเลย
เฮ้ย ระเบิดว่ะไอ้นี่มันเหลี่ยมว่ะ ไปเลยเพื่อน ข้างกล่องเพื่อนอ้าวดาวเลย
เอา
อะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยมันเอาปืนอะไรยิงกูวะ ถ้ามันดัก หน้ากูอีก
สวยหัวแตก อุ้ย
เดี๋ยวมึงเจอทอมสันสวย
หลังเข้า
ชุบชุบ ชุบขึ้นมาครับ
ชุบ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 ได้ปะชุบได้ปะ
ชุบได้ครับชุบได้
ชุบ วิ่งวิ่งวิ่งเออวิ่งตุน
เฮ้ย ไอ้คนอ้วนไอ้คนอ้วนดูข้างหลังดิ
เออมันยิงผมอ่ะโอ้อะไรวะ
นี่นี่
ขี้โกงมันขี้โกง อันนั้นเอาปืนในศพกูซะ
แม่งมันไม่ให้โอกาสคนหยุดยุบเลย เฮ้ยกระสุนหมด เอาดิเพื่อน
เนี่ย
ใส่เลยเพื่อน
เข้าเลย
สวย
สวย นี่เดี๋ยวมึงเจอทอมสันกูไอเวน
Nope.
กูอยากขนมตั้งแต่โดนๆกูท่านเอาไปยักเทียอยู่
ได้อะไรวะ
นั่งพัก
ก็ไม่รู้เรื่อง
ในเน็ต ตา
จนกูเศร้าอยากเลย
โอ้บ่มีใครให้คิวนำเลยขอคิวจักตัวแหน่
มึง มึงว่ากูได้สม
โอ้ยอิหยังวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทางรถ
เปิดตัว
เฮ้ยเพื่อน
โอเคนะเพื่อน โอ้ยแหม
อู้สองตัวเลยฝั่งนี้อ่ะ โอ้กูไม่น่าวิ่งเลยกูไม่เจอตัวเฉย
ที่ผมก็มีเพื่อนมันจุ๊บอะ
เฮ้ยไม่
ไม่ตรงนี้สองตัวเลยมันชุบไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไร
มันอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไร
สวยตรงนี้ดาว
แม่มันยิงได้นั่นน่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
ดาวหนึ่งเพื่อน หัวเตก
จัด
เอ้ยมันชุบไม่ได้หรอก
ไอตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
วงมาแล้ว
ไอนี่มันจุ๊บเก่งว่ะ เก่งส้มเนี่ย
เข้าเลยปั้งหัวแตก
เอาดิ สวย
มา โอ้เพื่อนเก็บคิวไปหมดเลยหรู
เอ้ย ก็มาดิ 4-1อ่ะ
นะ เกิด
นี่อยากได้เกาะเพื่อนมีเกาะไหม
มาเอาครับ เดี๋ยวผมถอดเกาะสามให้เลยครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เฮ้ยมาเกาะสามมาเดี๋ยวผมถอดให้เลยอ่ะ
ไม่เอา
แลก
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ใจ
โอ้ใจสปอร์ตเกิด
เอ้ย
ใจใจ
แม่งเวลาเพื่อนกูนะกูบอกให้เอาเกาะสามไม่กูแม่งมันเอาเกาะสองไม่กูโคตร
บนบ้านเพื่อน ไม่ใช่บ้านเพื่อนแหละบ้านผมนี่แหละ ชั้นสองชั้นสอง เฮ้ยขึ้นแล้วว่ะ
ดาวไปหนึ่ง ดาวไปหนึ่ง ดาวไปหนึ่งดิ เอาแล้วมันเอาหัวไปจุกตูดกันไปในเนี่ยมันไม่เห็นวิ่งสวนกัน ไอ้ พี่ถ้ากูโดดลงทำไมเนี่ย
เฮ้ยดักว่ะเฮ้ยช่วยเลยช่วยเลย โอ้ ยังเยอะ
ข้างล่างตัวนึงนะ
สวยดาวสองด้านบน ชุบอยู่ชุบอยู่
เพื่อนเราดาว
เพื่อนดาวเพื่อนดาว
เพื่อนดาวสอง
ไม่ใช่เขาดาว ลืมดู เพื่อนแม่งล้มหมดละ
มันมีตัวอยู่ข้างบน
สวย
แม่งโคตรเป็นภาระเลย
สองพวงสมเนีย
ตายระเบิด
เป็นภาระเพื่อน
มึงกล้าวัด ไหม
อยู่ไหนเพื่อน
มึงกล้า
ตัวหนึ่งอยู่ไหนเพื่อน
ไม่รู้นะ น่าจะอยู่หลังไอ้วอมั้งเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมันขึ้นข้างบนนะ
คนจริงเขาไม่แอบหรอกเพื่อนออกมานี่
เอ๋ ว่าไป
โอ้หายไปเฉย ไอ้ไก่เอ้ย มึงอยากกิน
อุ้ย
ไก่
จริงว่าเกินไร
ต้มน้ำปลาหรือเปล่า
เชื่อฟังค่ะ
เอา
ไอ้สวอ
ตายหมอกแล้วมั้ง
นี่กลางโคโน่อยู่
โอน
บนทางเดิน
เฮ้ย
อ่าจะ
อะไร
หัว
อะไรกัน
ถึงเกอ
เป็นไดโหดบอสามตาเด็กคิวเดียวเนาะ
หมูกูคือกันนะหาหมู
เอาไอ้วอมีเพื่อน
มีห้าแล้วครับ เอาไหม
มึง กูโซ่เอง กันกูบ่ตายซะละ
ไปลาบู
ไอ้คนจังใดดิ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ไปแค่ตั้งไอ้วอ
เบอร์สองเบอร์สองเย็นๆ อย่าห้าวอย่าห้าว ห้าวแรง
ไม่แพงเอง2
เฮ้ย
5 บาท
สวย เพื่อนมันมาไหม
ไปเลยเฮ้ย บางหลัง โอ้ยเหี้ยตก
เฮ้ยเฮ้ยมาชุบกูแหมมันดาวด้วยแหม มันมาชุบกันแหม
เฮ้ยเฮ้ย
บอกด่านมันเรียนมา
ใจเย็นดิ
มาชุบกูแหม เฮ้ยพี่พี่พี่ พี่มันจะตายแล้วมันยืนอือนั่งอืออะไรตรงนี้ไม่รู้นี่
ไปอยู่ครับไปอยู่ครับ
เปิดระเบิดก็ได้
เนี่ยอยู่หลังไอ้วอโยนระเบิดมาเลย
เออมันเออ
ตายแล้วบัดนี้
สวย
โอ้โคตรโง่เลยพี่
<laughs>
นั่งเอ๋อเฉย